เมนูค่ะคุณลูกค้า
ขอบใจมากนะ เฮ้ย จะทำบ้าอะไรเนี่ย ทำขวดเหล้าฉันแตกทำไม
ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ขอโทษแล้วก็จบเลยเหรอ เธอต้องชดใช้ ไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้
คุณลูกค้าคะคือ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ก็พนักงานของคุณทำเหล้าผมแตก จะชดใช้ยังไง
เจน เธอทำเหล้าของลูกค้าแตกจริงหรือเปล่า
ก็ลูกค้า ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ตอบให้ตรงคำถามด้วย เธอทำเหล้าของลูกค้าแตกจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันเผลอเอามือไปโดนใส่ขวดเหล้าลูกค้าโดนแตกอะค่ะ
ในเมื่อเธอทำเหล้าของลูกค้าแตกเนี่ย เธอต้องชดใช้ให้ลูกค้านะ
ค่ะ ฉันจะชดใช้คืนให้ค่ะ
ชดใช้ เหล้าขวดนี้ราคา 20,000 กว่าบาท จะชดใช้ยังไง
แต่ตอนนี้ ฉันยังไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นค่ะ
ไม่มีเงิน ก็ไม่ต้องชดใช้งั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณลูกค้า ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะครับ พอดีว่าทางร้านของเราเนี่ยมีเหล้าที่รสชาติดีเหมือนขวดนี้เลยนะครับ อยากให้ลูกค้าลองชิมดูนะครับ ถือว่าเป็นคำขอโทษนะครับ พนักงานคนนี้เพิ่งมาทำงานได้3 วันเองครับ เธอไม่มีเงินมากพอที่จะชดใช้ให้ลูกค้านะครับ ให้เธอ ทยอยคืนได้ไหมครับ
ทยอยคืน แล้วถ้ามันหนีไปล่ะใครจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวผมรับผิดชอบไปเองครับ
งั้นก็ได้
ลูกค้านั่งรอสักครู่นะครับ ตามฉันมา
ฉันขอโทษด้วยนะคะ เป็นความผิดของฉันเองค่ะ ฉันไม่คิดว่า เหล้าลูกค้าจะราคาแพงขนาดนั้น แต่ ฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกค่ะ เจ้านาย
เธอมีเงินเดือนไม่ใช่เหรอ ก็หักจากเงินเดือนของเธอแหละ หักจนกว่าจะพอ
แต่ฉัน
แต่อะไร ตอนนี้เธอมีปะล่ะ20,000ดาว เจนอยู่ไหน
เห็นถูพื้นอยู่ข้างในค่ะ
เจน
คะ
ถูพื้นเสร็จหรือยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าถูพื้นเสร็จแล้วเนี่ย ไปทำงานในครัวต่อได้เลยนะ
ค่ะ เจน นี่ เมื่อกี้เธอเพิ่งไปถูพื้นมา ตอนนี้ก็มาทำความสะอาดพื้นในห้องครัวอีกแล้วเหรอ เจ้านายคนนี้นี่ไม่ไหวเลยจริงๆนะ ใช้งานเธออย่างกับหมูกับหมาอะ นี่เธอพักเลย แต่ถ้าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบใจมากนะดาว ฉันยังไหวอยู่
เจน เธอบ้าไปแล้วเหรอ งานหนักขนาดนี้ทำคนเดียว เธอไม่เหนื่อยบ้างหรือไง
เจน ถ้าล้างแก้วเสร็จแล้วเนี่ย ไปดูแลความเรียบร้อยที่โซนด้านนอกด้วย
ได้ค่ะเจ้านาย
เจน เจ้านายเขาใช้เธอหนักขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ว่าจะงานอะไรเนี่ย เขาให้เธอทำหมดเลย ดูมือคู่นี้สิ ฉันเห็นแล้วเนี่ย ปวดใจแทนเลยนะ
ทำอะไรกันอะ งานที่สั่งเนี่ย เสร็จแล้วเหรอ ถึงมายืนคุยกันแบบนี้ นายก็อีกคน เป็นถึงผู้จัดการ ทำไมไม่ทำงานของตัวเอง มาชวนคนอื่นคุยแบบนี้ทำไม
ผมจะรีบไปทำเดี๋ยวนี้แหละครับ
เธอไม่ต้องพูดละ รีบทำให้เสร็จเลย มีงานอื่นรออยู่
นี่เจน นี่มันก็ผ่านมา2 เดือนแล้วนะ ไม่ว่าจะถูพื้นล้างห้องน้ำทำความสะอาดในครัวก็เป็นเธอทำหมดเลย เจ้านายคนนี้ก็ใช้เก่งซะด้วยสิ เจน ถ้าฉันเป็นเธอนะฉันหนีไปตั้งนานแล้ว
ฉันยังใช้หนี้เจ้านายยังไม่หมดเลยดาว
เจ้านายคนนี้ก็ใช่ว่าไม่มีเงิน ฉันว่านะเขาต้องใช้โอกาสนี้ขูดรีดเธอแน่เลย ถ้าเธอหนีไปอ่ะเขาก็ตามหาเธอไม่ได้หรอก เอานี่เธอไม่รู้เหรอเงินเดือนออกแล้วนะ ไปสิเจ้านายเรียกหาเธอแล้ว เจนนี่มันยังไงกัน มันโง่หรือมันเป็นอะไรไป ทำงานหลังแทบหักเงินเดือนก็ไม่ได้ ยังจะทนอีก
อืม
เจ้านายเรียกฉันมา มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ่ะ
เจ้านายคะ ฉันยังชดใช้คืนเจ้านายไม่ครบเลยนะคะ เจ้านายจะให้เงินเดือนฉันเหรอคะ
ฉันให้ เธอก็รับไว้สิ เธอรู้ไหม เธอเนี่ย ทำให้ฉันทึ่งในตัวเธอมากเลยนะ ฉันให้เธอทำนู่นทำนี่ตั้งหลายอย่าง ทำงานหนักกว่าคนอื่นตั้ง 3-4 เท่า แต่เธอก็ไม่ลาออกเลย
เป็นความผิดของฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ฉันก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ฉันทำงานมา2 เดือน รวมเงินแล้วยังชดใช้คืนเจ้านายไม่ครบเลยค่ะ งั้น ฉันขอทำเพิ่มอีกเดือนนึงนะคะ ทำจนกว่าจะชดใช้ให้เจ้านายครบค่ะ แต่เจ้านายไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันไม่ลาออกแน่นอนค่ะ แต่ว่า เงินนี้ฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
เดี๋ยวฉันจะสรุปให้เธอฟังอีกรอบหนึ่งนะ เธอคนเดียว ทำงานเหมือนคน4 คน เงินเดือนเดือนหนึ่งก็12,000 2 เดือนก็24,000เหล้าขวดนั้นน่ะ แค่20,000ส่วน4,000ที่เหลือเนี่ย มันก็ต้องเป็นของเธอ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเจ้านาย
ฉันเฝ้าดูเธอมา2 เดือนเต็ม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ฉันจะให้เธอ เป็นผู้จัดการร้านนะ และเพิ่มเงินเดือนให้เธออีก20,000
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ระวัง ระวังระวังระวัง เฮ้ยคุณขับเห็นคุณดูเนี่ย
ที่รักฉันขอโทษ
นา คุณขับรถอย่างคุณเนี่ย รถเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย ผมบอกแล้วให้คุณขับช้าๆคุณก็ไม่ฟัง แล้วคุณดูสิ
ที่รัก
ใส่เองวะ
ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นา คุณขอโทษแล้วได้ประโยชน์อะไรไหม คุณมีสมองหัดใช้บ้างสิ ไม่ใช่มีสมองกั้นหูอย่างเดียว พี่ฟู่รอเราไปกินข้าวอยู่นะนา แล้วคุณดูเวลาสิ รีบก็รีบ รถดันมาชนอีก
แล้วแบบนี้เราเอาไงดีอ่ะ
พี่ครับ
พี่โจ้ แล้วพี่จะไปไหนอ่ะ
คุณเป็นคนขับรถชนเองคุณก็รอคุยกับประกันเองแล้วกัน ผมจะนั่งวินไปก่อน ไปพี่
เอ้าพี่โจ้พี่โจ้ สวัสดีค่ะพี่ฟู่สวัสดีค่ะพี่ดาว ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มาช้าพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ
ยังมีหน้าพูดอีก รถเพิ่งซื้อมาใหม่ก็ไปชนซะละ
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่คะ แล้วทำไมคุณต้องมาซ้ำเติมฉันไม่จบไม่สิ้นสักทีอะ
เอาละเอาละเลิกเถียงกันได้แล้ว กินข้าวดีกว่านะพี่ทำกับข้าวไปเยอะเลยนะมานั่งเร็ว
ค่ะ
กินกิน
อื้อหือ พี่สะพ้ายครับ ทำไมมันจืดแบบเนี้ย
พี่ขอโทษนะพอดีว่าพี่ลืมใส่เกลือน่ะ
พี่สะพ้ายครับ พี่สะพ้ายก็ทำกับข้าวมาเกือบทั้งชีวิตละ พี่ยังจะลืมใส่เกลืออีกเหรอครับ
เออพ่อพี่เองแหละพี่สะใภ้เลยทำอาหารไม่ใส่เกลือน่ะพอดีพี่ความดันขึ้นอ่ะคุณหมอเขาให้ลดโซเดียม พี่สะใภ้เลยทำอาหารไม่ใส่เกลือเออเอาอย่างนี้นะเดี๋ยว พวกเธออะกินจานนี้นะเดี๋ยวจานนี้พี่กินเอง
เดี๋ยวพวกเธอกินอย่างอื่นไปก่อนเลยนะเดี๋ยวจานนี้พี่ไปปรุงมาให้ใหม่
พี่สะใภ้คะ เดี๋ยวฉันไปช่วยนะคะ
กินเลยโจ้
พี่โฟครับ ทั้งที่พี่สะพ้ายเป็นคนผิด พี่ยังจะปกป้องพี่สะพ้ายอยู่เหรอ พี่ทำแบบนี้ พี่สะพ้ายเขาจะไม่รู้จักปรับปรุงตัวเองนะครับ และเขาจะทำผิดแบบนี้ไปตลอด
ผิดถูกเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอโจ้ ที่เนี่ย บ้านนะไม่ใช่ศาลอาญาไม่ใช่ที่ที่จะมาพูดหลักการมาพูดเหตุผล ไม่ใช่ที่จะมาตัดสินว่าใครผิดใครถูกแต่มันเป็นที่ที่มาแสดงความรักความห่วงใยกันต่างหาก เถียงชนะเราได้อะไรเหรอโจ ความสะใจ ไม่เลย มันจะยิ่งทำให้เราเสียความรู้สึก ชีวิตคู่ก็จะไม่มีความสุข
ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รัก คือฉันลืมกระเป๋าไว้บนห้องอ่ะ คุณลงมาหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ลงมา คุณหยิบลงมาให้ฉันด้วยนะ
คุณก็ลืมตลอดแหละ ผมไม่เอาไปให้ คุณขึ้นมาเอาเองสิ
พี่โจ้แล้วกระเป๋าฉันล่ะ
คุณก็ขึ้นไปเอาเองสิ
เอ้า ก็พี่ลงมาอยู่แล้วอะแล้วทำไมพี่ไม่หยิบมา
หยุดเลย คุณไม่ต้องมาโทษผมเลยนะ คุณเป็นคนลืมเอง คุณก็ต้องขึ้นไปเอาเองสิ คราวหน้าคราวหลังอ่ะ คุณจะได้มีสติ ไม่ลืมอีกไง
ไข่พะโล้ได้แล้วจ้า
ดาวเดี๋ยวพี่ช่วยมา
พี่ระวังน้ำมันร้อนนะคะ ร้อนนะพี่ พี่ฟู ฉันบอกให้พี่ระวังหน่อยไงคะ
เห็นไหมล่ะพี่ทำถ้วยแตกเลย
ไหนพี่ โดนมือหรือเปล่าเนี่ย เป็นไรไหม
อืมไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรได้ไงคะ ดูสิมือพี่แดงหมดแล้วเนี่ย
พี่ก็แค่อยากช่วยดาวอ่ะ ไม่คิดว่าจะทำถ้วยแตกซะงั้นอ่ะ
ช่างมันเถอะพี่ แตกก็ดีแล้วถ้วยใบเนี้ยฉันอยากเปลี่ยนตั้งนานแล้วแต่ก็หาจังหวะเปลี่ยนไม่ได้สักที แต่ตอนเนี้ยก็ดีเหมือนกันเก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่มา
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่พาดาวไปซื้อถ้วยใหม่นะ
พี่สะใภ้ครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ พี่สะใภ้ก็แต่งงานกับพี่ผู้มาก็ตั้งนานแล้ว ทำไมอีกฝ่ายหนึ่งทำผิด แล้วอีกฝ่ายหนึ่งยังต้อง ปกป้องกันอยู่เหรอครับ
โจ พี่จะบอกอะไรให้นะ คนที่เขาทำผิดอ่ะเขารู้สึกแย่พออยู่แล้ว เวลาแบบเนี้ย เราต้องปลอบใจเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขา ไม่ใช่ว่าไปต่อว่าซ้ำเติมเขา เขาจะยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่นะ คนเรารักกันอ่ะ ความเข้าใจกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำคัญกว่าการที่ต้องมาหาว่าใครถูกใครผิดซะอีก เวลาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิด เราต้องเข้าใจกัน ต่างฝ่ายต่างต้องใจเย็นกันทั้งคู่ แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาหาทางออก ถ้าเกิดว่าเราแต่งงานกันไป แล้วมัวแต่หาว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิด ไม่สนใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ถ้าเป็นแบบเนี้ย เราจะแต่งงานกันไปทำไมล่ะโจ้
อ่ะ ถือดีๆล่ะยายหล่น คุณระวังหน่อยสิครับ นาย ผมบอกแล้วใช่ไหมให้เราระวัง คุณนี่มัน
เออ พี่โจ้ฉันขอโทษนะ
จะขอโทษทำไมล่ะ คนที่ต้องขอโทษคือ เจ้านี่ อื้อหือ เปรี้ยวดีจังเลย คุณลองกินไหม
อ่ะ